สาวใหญ่ร้องเพื่อนบ้านใช้ยางรถยนต์ เศษไม้ หุงอาหารจนเดือดร้อนนอนไม่หลับ แจ้งตำรวจเทศกิจ เรื่องก็เงียบ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบภายในซอยสุขาประชาสรรค์สองก่อนถึงวัดกู้จังหวัดนนทบุรี หลังได้รับการร้องเรียนจากคุณนกว่าถูกป้าเพื่อนบ้านก่อความเดือดร้อนรำคาญ โดยมักจะใช้เศษวัสดุไม้ รวมทั้งยางรถยนต์ หุงหาอาหารทำให้ควันคลุ้งกระจายไปทั่ว อีกทั้งตอนเช้ามืดก็มักจะชอบเคาะขวดเคาะกระป๋อง เสียงดังเพื่อคัดเศษขยะ เคยแจ้งเทศบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว แต่เรื่องก็เงียบหายไป ตนเป็นโรคภูมิแพ้แต่มาเจอแบบนี้ยิ่งทำให้หายาก ต้องทานยาหาหมออยู่เป็นประจำ พอไปต่อว่าก็ไปฟ้องพรรคพวก ให้มาทำร้ายตนจนต้องแจ้งความเอาเรื่อง ผู้สื่อข่าวสอบถามคุณป้ามะลิคู่กรณี ยืนยันว่าไม่เคยทำ ส่วนที่คู่กรณีอ้างว่าใช้เศษยางรถยนต์และเศษไม้มาหุงหาอาหารนั้น ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่นอน เตาที่คู่กรณีแอบถ่ายไว้ก็ชำรุดและเสียหายไปนานแล้ว ทุกวันนี้ใช้เตาแก๊สหุงหาอาหาร ป้ามะลิได้พาผู้สื่อข่าวเข้าไปดูในบ้านที่ค่อนข้างรก พร้อมทั้งกล่าวว่าถ้าหุงอาหารแบบที่เขากล่าวหาแบบนั้น ก็กลัวไฟไหม้บ้านเหมือนกัน ส่วนคลิปที่คู่กรณีถ่ายไว้ ก็เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้นานแล้ว ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียง เพราะคนคนนี้เพื่อนบ้านรู้ดีว่าชอบมีปัญหากับคนอื่นตลอด ตนแก่แล้วไม่อยากมีเรื่องมีราว ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันจะดีกว่า
ก็เขาก็ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นเหมือนยางรถยนต์อะไรเงี้ยเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็เหมือนแล้วก็มีเศษไม้เศษพลาสติกอะไรเงี้ยมาใช้นึ่งหุงข้าวอะค่ะ ก็คือตั้งแต่ตีสี่นะคะถึงหกโมงเช้านะคะฝ่าค่ะฝ่า กลิ่นฟันแล้วก็ไฟอะไรนี่ดับลงอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาเก็บขวดเก็บพลาสติกกระป๋อง แล้วก็เคาะเคาะอยู่ประมาณตอนตีห้าครึ่งอะเกือบทุกวัน แล้วเราก็ทำงานใช่ไหมคะตื่นก็ประมาณหกโมงครึ่งเนี่ย ตีสี่เนี่ยฟันก็ลอยเข้าบ้านมาตลอด ต้องนอนดมฟันไปหาหมอก็บ่อย หลอดลมอักเสบไอ เมื่อปีหนึ่งแปด มีอาการไอถึงเก้าเดือน มีใบรับรองแพทย์ตัวนี้อยู่ เราก็ได้ไปแจ้งที่เทศบาล เมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วเราแจ้งเสร็จแล้วก็เทศบาลก็มาตรวจสอบ พบว่ามีการเผาไหม้จริง แล้วก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยก็เผาพวกเศษสายไฟเอาทองแดงไปขายอะค่ะ ทีนี้พอหลังจากเจ้าหน้าที่เทศบาลกลับไปปุ๊บ เขาก็ไปเรียกเพื่อนบ้าน แล้วก็ไปเรียกพวกนักเรียน มาทำร้ายดิฉัน แล้วก็ได้มีการขึ้นศาล ตอนนี้ศาลก็สั่งจำคุกไปแล้วอะค่ะ แล้วเท่านั้นไม่พอเขาก็จะยุยงเพื่อนบ้าน ให้แบบขับไล่ให้ดิฉันออกจากพื้นที่บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรก็จะไปเรียกพวกนักเลงมาจะมาให้ทำร้ายดิฉันตลอดเลย ป้าคนนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่ <coughs> สิบแปดเนี่ยค่ะ ตอนเช้าเขาตีสี่เขาก็ จุดไฟเผาฟันขโมงเลยแล้วก็พัดลมเป่าเข้ามาทางบ้านเรา เราก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด พร้อมนั่งหลักฐานคลิปในการเผาเนี่ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ได้บันทึกแล้วก็ จะออกหมายเรียกแต่ก็ยังไม่เรียกเลยตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภา
สิบแปดพฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ก็ยังไม่ออกหมายเรียกอะไรก็ได้แต่คุยคุยไว้ เขาก็ได้แบบว่าเออเออยุ่งยุ่งอยู่เดี๋ยวรอก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ย เมื่อเข้ามาเมื่อสองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เข้ามาจุดไฟอีกหลังจากแจ้งความตำรวจแล้วก็เขาก็ยังจุดเผาอีกเราก็เรียกเทศบาลเข้ามาอีกเทศบาลเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ เอ่อมาถึงปุ๊บมาเรียกป้าป้าจุดไฟเผาเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อหุงต้มมะระ แต่แล้วเขาบอกว่า นานๆหุงทีแต่แล้วเขาก็บอกเนี่ยมันเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้ด่าดิฉันใส่เจ้าหน้าที่แต่แล้วก็พาเจ้าหน้าที่ไปหาเพื่อนบ้านพวกพ้องตัวเอง แต่แล้วก็โอ้โหแถไปเรื่องแมวเรื่องนั้นนะหาว่าแมวเราไปขี้บนหลังคาทั้งๆที่เราเลี้ยงระบบปิด มันก็มีแมวจรอะไรเยอะแยะหมดมาโทษแมวเราอีก เราก็เลยเอ่อบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าให้อย่าแถนะ นี่เราแจ้งว่าไฟจุดหุงในที่สาธารณะแล้วควันไฟเข้าบ้านก่อความรำคาญเนี่ย แล้วทำไมแถไปเรื่องอื่นล่ะทำไมไม่ เจ้าหน้าที่เขาก็กลับขึ้นรถกลับไปเลย ไม่ทำหนังสือเตือนแล้วก็ไม่มีการแจ้งผลการดำเนินการแบบใดให้เราทราบเลยค่ะ
แม่ครับสอบถามคุณแม่หน่อยนะครับกรณีของที่เพื่อนบ้านร้องเรียนว่า ตัวคุณแม่เนี่ยใช้ เอ่อเศษขยะเศษวัสดุแล้วก็ยางรถยนต์หุงหาอาหารเนี่ยเขาเกรงกลัวจะเกิดเพลิงไหม้อันนี้เป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไม่มีค่ะ มาอยู่ใหม่ๆเขาก็ว่าเผาทองแดง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร เขาก็หาเรื่องตลอด แล้วเนี่ยเขาเอาเสาไฟเราก็ให้เขาใช้เนี่ย แล้วเขาก็มาบอกตลอดเวลาว่าเราอ่ะ
อืม
ไอ้ ทำนู่นทำนี่ แล้วมาแจ้งไอ้เทศบาลอ่ะ มาจับหมาเราเอาเราก็ปล่อยไป แล้วเสร็จแล้ว ก็แมวเขาก็วิ่งคือคือคือทั้งคืน เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างในได้เลยค่ะ
บอกว่าแมวเขาเลี้ยงระบบปิดไม่ใช่แมวเขาอะ
ระบบปิด แต่ที่นี่ก็มีรูปเยอะ
อืม
ถ่ายไว้
แล้วทุกวันนี้มีการเผาเศษทองแดงเผาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ เผาก็ไหม้หมดสิเพราะบ้านฉันมันรกอยู่แล้ว ฉันอยู่คนเดียว
แม่ยืนยันว่าไม่ได้เผาไม่ได้หุงข้าวด้วยยางรถยนต์
หุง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 ข้าวเนี่ย คือว่ามีเตาแก๊สแล้วก็ใช้ไอ้ถ่านให้ไปดูข้างใน
อืม
ไม่ไม่เคยมาจุดไอ้ ไอ้นี่เลยไม่เคยมาจุดไอ้อะไรยางรถยางอะไรนี้ไม่มี คนแถวนี้เขาก็กินหมูกระทงกระทะกันทั้งนั้นแหละ
ในฐานะที่บ้านเราติดกันเนี่ยพอจะพูดคุยหรือว่า
อ๋อไม่คุยค่ะคุยแล้วก็ไม่รู้เรื่องเขาก็มาตลอดเลยแล้วเขาก็หาเรื่องตลอดข้างบ้านนู้นเขาก็หาเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเขามีแต่เรื่องตลอดเลยบ้านเนี้ย คุยกันไม่รู้เรื่อง เทศบาลเขาบอกว่าไปแจ้งเรื่องแมวเทศบาลเขาก็ถ่ายรูปไว้เราก็บอกว่าเราไม่อยากจะยุ่งอ่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่มีเวลาทำมาหากินเหนื่อย
คุณแม่อยู่คนเดียวเหรอ
จ้ะ
โอ้
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด